ผู้ชมลองคิดตามดูฮะ มันเกิดอะไรขึ้นกับคนไทยพุทธใน สามสี่ จังหวัดจากมีประชากรคนไทยพุทธเกือบหนึ่งล้านคน แล้วพอมีกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดก มันไปเพิ่มอำนาจให้อิสลามในรูปแบบต่างๆอีกมากมายครับ จนกระทั่งมาปัจจุบันร่อยหรอเหลือไม่ถึง หกหมื่น แล้ว ด้วยความที่ แค่สามจังหวัด แค่สี่จังหวัดยังไม่พอ อยากที่จะให้ใช้ทั้งประเทศ จึงได้ร่างกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดก จะให้ใช้ทั้งประเทศไทยทั้งเจ็ดสิบกว่าจังหวัดทั้งประเทศไทย ซึ่งมันจะมีผลกระทบกับคนไทยทั้งประเทศ เพราะฉะนั้นนะครับ ที่ผมเปิดช่วงแรกเป็นเพลง บรรเลงเศร้าๆซึ้งๆเนี่ยเพราะว่า เราเริ่มเข้าใจถึงความเจ็บปวดของคนไทยพุทธในสามจังหวัด หลังจากมีกฎหมายอิสลามว่าด้วยครอบครัวมรดก หลังจากมีการยึดอำนาจโดยอ้างว่าทำเพื่อประชาธิปไตย แล้วถูกปกปิดว่า ถูกปกปิดว่ามันมีมุสลิมกระบวนการกบฏมุสลิมเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังของการ ปล้นพระราชอำนาจจากรัชกาลที่เจ็ดครั้งนี้ด้วย สะเทือนใจมากครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้น ผมจึงอยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้ง สี่ห้า ท่านที่เข้ามาในรายการแสดงความเห็นในเรื่องนี้ว่า เรื่องนี้ กบฏมุสลิม อยู่เบื้องหลังแต่สื่อต่างๆกลับไม่ทำข่าว ปกปิดกันมานานหรือแม้กระทั่งคณะราษฎรเคยทำไว้ด้วยเนี่ยก็ปกปิดเพิ่งจะมาเปิดเผยอย่างเป็นทางการแค่ปีที่ผ่านปีนี้เท่านั้นเองยิ่งรู้ความจริงยิ่ง ยิ่งเจ็บปวด แต่เจ็บปวดแล้วไม่ท้อฮะยิ่งจะต้องขึ้นมาสู้กันช่วยกันนะฮะป้าสมศรีพอรู้ความจริงเรื่องเกี่ยวกับ สองสี่เจ็ดห้า ที่มีคณะราษฎรไปร่วมมือวางแผน กับกบฏมุสลิมในยุคนั้นนะฮะเป็นแล้วเป็นคนขนปืนเข้ามาเพื่อไปจับเชื้อพระวงศ์ ในหลวงของราชในหลวงรัชกาลที่เจ็ด เพื่ออ้างว่า จะจะเอ่อเพื่อประชาธิปไตยแต่จริงๆก็คือเพื่อคณะกลุ่มตัวเอง จนสร้างความเสียหายเกิดขึ้นให้กับผืนแผ่นดินไทยให้กับเป็นรอยบาปที่เจ็บปวดให้กับสถาบันหลักของประเทศป้าสมศรี คิดเห็นยังไงครับ
ตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดห้า ป้าเกิดไม่ทันสมัยนั้น ร้อยกว่าปีไปละนะ
ไม่ถึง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 
ปัจจุบันนี้ พอมาอ่านประวัติของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยรู้สึกเจ็บปวดหัวใจแทน
เกือบเกือบ
แทนคนไทยแทนคนไทยสมัยนั้นเลยค่ะแต่ว่าจะมีมีคณะราษฎรร่วมมือกับมุสลิมเนี่ยทำไมเขา จะทำลายแผนการคือต้องการทำลายสถาบัน นะคะ เพื่อให้เพื่อให้สิ้นชาติไปอ่ะ ขนาดไปยึดยึดวังยึดวังในหลวงอ่ะ วังสุโขทัยอ่ะเอาไปประมูลขายอ่ะ สมัยนั้นนะฮะ เมื่อร้อยกว่าปีมาแล้ว
ไม่ถึงฮะไม่ถึงครับสองสี่เจ็ดห้าเอ่อป้าสมศรีครับประมาณเก้าสิบปีฮะ
แม้กระทั่ง สองสี่
ครับสองสี่เจ็ดห้า
เอ่อเก้าสิบปี
ครับ
สองสี่เจ็ดห้าค่ะ เราพอเรารู้สึกรู้สึกสมัยนั้นกับสมัยนี้เราเป็นคนไทยอ่ะเรารู้สึกเรารู้สึกเจ็บปวดแทนพระองค์ท่านเลยค่ะว่าทำไมมันคิดคิดชั่วร้ายขนาดทำทำในหลวงได้ลงคออ่ะ ไม่มีไม่มีความรักในชาติแผ่นดินตระกูลเลยต้องการแค่อำนาจอำนาจเป็นของตัวเอง
ป้าสมศรีก็บอกว่ายิ่งรู้ความจริงและยิ่งเจ็บปวด แล้วที่น่าเจ็บปวดมากกว่านั้นก็คือความจริงต่างๆเนี่ยเพิ่งจะถูกเปิดเผยมา ครึ่งเดียว ถึงพฤติกรรมของคณะราษฎรของนายปรีดีพนมยงค์ นะครับ ที่ไปปล้นพระราชนาถของพระองค์ท่านแล้ว ยังไม่หนำใจครับยังไปกล่าวหาพระองค์ท่านอีกยังไปฟ้องร้องพระองค์ท่านอีก แล้วที่น่าเจ็บปวดมากกว่านั้นอีกครึ่งหนึ่งอ่ะคนที่เป็นคนเอาปืนใหม่ เป็นคนขนปืนมา แล้วไปจับเชื้อพระวงศ์รัชกาลที่เจ็ด แล้วหลังจากนั้น ก็ได้อำนาจมานายปรีดีพนมยงค์ก็เลยแบ่งสมประโยชน์กัน ให้สามสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ให้มุสลิมปกครองตัวเองได้ออกกฎหมายอิสลาม